มิสุรโต อาหังวันทามิอาทิโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวลีธมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโม พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคี สีวเลสมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย วันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธังสีวลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิปุระโต อาหังวันทามิทาโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ พุทธังอภิธัมมัง อาลาปตา ติ อาระหันตานันจะติ พุทธาสเมธัมมา สังฆา อาลาปตาปัจเจกานันจายังพลัง อาระ ตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส โย ศรีวิไลชัยโย ศรีวิไลชัยโย สาธุ สาเมนสำเร็จในเวลา 11:03 503 สำเร็จทั้งปวงในพระอริยสงฆ์สามพระองค์ ซึ่งวันนี้การประกอบพิธีเททองและคาถามหาจักรพรรดิเป็นมงคลลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์คุณพระธรรมโกศลได้เข้าโปรยเข้าต่อดอกไม้กราบเรียนเชิญคุณแม่สุนีย์ ตริยางกูรศรีโปรยเข้าต่อดอกไม้เจ้าหน้าที่เชิญผ่านด้วยนะครับกราบเรียนเชิญท่านสฤษดิ์ วิฑูรย์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีโปรยเข้าต่อดอกไม้กราบเรียนเชิญท่านธนัท ชายทวีปพร้อมภริยานะครับนายอำเภอ สว่างวีระวงศ์นะครับโปรยเข้าต่อดอกไม้รอบมณฑลพิธีสาธุ สาธุ สาธุ นะครับขณะนี้ ท่านประธานในพิธีทั้งประธานฝ่ายสงฆ์ประธานอุปถัมภ์ประธานในพิธีประธานจัดสร้าง พร้อมภริยา ได้โปรยเข้าตอกดอกไม้ขอความงอกเงยในพระศาสนาขอความงอกเงยในสถานที่เมืองอุบลโดยเฉพาะอำเภอสว่างวีระวงศ์ขอความร่มเย็นของพระสงฆ์นิกรของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรี จงมีความศรีวิไลมีความรุ่งเรืองในพระศาสนาและทั่ว 5,000 พระวสา ก็ข้า เถิดลำดับนี้ท่านเจ้าคุณของเราก็จะเข้าสู่อาสนะนะครับนั่งเป็นมงคลท่านประธานในพิธีก็
นะครับนายสฤษดิ์ วิฑูรย์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับลำดับพระสงฆ์ลำดับที่2คุณแม่สุนีย์ ตรียา นะครับเตรียม กรวดน้ำรับพรนะครับขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ น้อมนึกถึงคุณงามความดี
ยะถา วาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี อายุโก ภะวะ ทิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุ สาธุ สาธุการประกอบพิธีตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางจนถึงบั้นปลายในการประกอบพิธีเททองหล่อพระบูรพาจารย์